Petunjukku di dalam.
وأشهدوا
พันธ์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอามัดอุมา
بدين إله الله.
เศรษฐศาสตร์การเงินและการธนาคารรุ่น
ขอและขอต้อนรับประธานในพิธีเปิดโครงการ สิบ ปีเศรษฐศาสตร์มหา
ที่ได้กรุณาให้เกียรติมากล่าวเปิดงานพร้อม
เลขา โอ ไอ ซี ได้มา ใน สิบ ปีเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยอิสลาม ยะลา ในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย ต้องยอมรับว่า เรา ได้ รัฐบาลนะฮะ ได้ทุ่มงบประมาณกับภาคใต้เนี่ย เพื่อ มาสู่การพัฒนาปัญหาด้านเศรษฐกิจของภาคใต้ ก็ยังมีการตั้งคำถามว่า สิบ ปีเราได้พัฒนาบ้างหรือเปล่า เราทำให้เราพบว่า สามเรื่องใหญ่ๆเนี่ย มันมีความผูกพันกัน สามเรื่องใหญ่ๆก็คือ หนึ่ง เรื่องความมั่นคง เขาบอกว่าการจะพัฒนา ในประเทศใดๆก็ตามในสังคมใดๆก็ตาม สามเรื่องใหญ่ๆเนี่ยจะต้องไปด้วยกัน หนึ่งเรื่อง ความมั่นคงมีปัญหาไหม สอง เรื่องการเมืองมีปัญหาไหม สามเรื่องการพัฒนาเศรษฐกิจมีปัญหาไหม ยุทธศาสตร์พระราชทาน เข้าใจเข้าถึงพัฒนา และยุทธศาสตร์ที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจก็คือปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยโดยบนเงื่อนไข ก็คือเงื่อนไขความรู้กับเงื่อนไขคุณธรรมให้กับประชาชน อันนี้คือปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง แต่ของ สามจังหวัดเราเนี่ย
ครับขอขอบพระคุณทุกท่าน ที่ให้เกียรติถ่ายรูปมหาวิทยาลัยขอนแก่น ประธานกรรมการ
การปี สิบ ปีเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยอิสลามยะลา
ส่วนหนึ่งแล้ว อันนี้คือคือ อ่า